เซียงเหมี่ยงเกษตรอินทรีย์สวัสดีครับ เช้านี้ไม่ใช่เช้าแล้วสายๆแล้วครับ จะ8 โมงแล้ว <coughs> มาอัปเดตนะครับ ที่คอกตัวเองดีกว่านะครับ ตอนนี้อีสานข่าวก็ตามนั้นเลยนะครับ ปิดไป3 เดือนนะครับ เมื่อวานเจอพี่ชายนะครับ ที่แกเป็นนายฮ้อยเนาะเขาบอกว่าตั้งแต่ขอนแก่นยาวเลยนะทั้งหมดเลยนะครับ ปิดแล้วนะครับ ปิด3 เดือนนะครับ พวกตลาด แล้วก็ห้ามเคลื่อนย้ายนะครับแอนแทรกนะครับ หรือบ้านเราเรียกโรคไข้ดำเนาะโรคไข้ดำเป็นเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งนะครับ อันตรายมากนะครับ จากสัตว์นะครับสู่คนนะครับ แต่คนสู่คนไม่ได้นะ มันเป็นพาหะนะครับ จากการกินเนื้อดิบนะครับ มันเกิดได้นะครับโรคไข้ดำเนี่ยเกิดได้ตั้งแต่พวกประเภทสัตว์เคี้ยวเอื้องนะ ก็จะมีแพะแกะวัวนะครับ ควายนะครับ เป็นพาหะนำเชื้อ ก็ที่เล่ามาก็คือเกิดจากการนำเข้านะครับเอาวัวนะครับวัวต่างประเทศนะครับ ข้ามฟากเราเอามาเลี้ยงแล้วก็เพื่อที่จะเอามาชำแหละนะครับ และผลสุดท้ายก็คือ ตอนที่ช่วงชำแหละเนี่ยมันก็ต้องมีนะมีบาดแผลหรือว่าการสัมผัสนะครับ ติดกันเยอะมากนะครับ แล้วมันก็เริ่มระบาดนะครับ การป้องกันนะครับ กินสุกนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับ หลีกเลี่ยงให้ได้เลยนะครับ หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะครับ เพื่อยับยั้งนะครับ การแพร่ระบาดนะครับ แถวบ้านผมตอนนี้นะที่ชัยนาทนะครับ ก็ยังเป็นปกตินะครับ หมายถึงว่าการซื้อขายนำสัตว์ไปที่ตลาดเพื่อจะเอาไปเลี้ยงนะครับ เข้าขุนอะไรเงี้ยก็ยังมีปกติเลยนะครับ น้องชายที่เป็นนายฮ้อยก็วันนี้ก็ชวนผมไปนะแต่ว่า วันนี้มีงานบุญนะครับ มีงานรับนาคนะครับ ที่อำเภอหันคานะครับ ลูกชายนะครับ ลูกชายเพื่อนลูกชายเพื่อนนะครับ บวชนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับ เพิ่งปล่อยนี่ครับ ฝนไม่ตกมา3 สัปดาห์4 สัปดาห์แล้วนะครับอันนี้เปิดน้ำใส่นะถึงไม่ได้มีที่ทาเล็มนะครับอันนี้แม่ลิซ่านะครับ เด็กๆขึ้นนะครับ ไม่กินหรอกเนี่ย แต่ว่าเริ่มกินเก่งแล้วเด็กๆเห็นไหมครับ <laughs> อันนี้เจ้า ยูโรนะยูโร ทาโร่ทาโร่ นะครับ คู่นี้ ลูก อาปาเช่นะ อัปเดตเลยครับอาปาเช่เมื่อวานทำการฉีดไซพัสไปนะครับ ฉีดไซพัสไป แมลงก็ยังมีนะเห็นไหมฮะ ขนาดเมื่อวานแบบ ฉีดท่วมเลยนะตัวเปียกเลยนะ ไซพัสเนี่ยฉีด เปียกเลย ก็ยังเอาไม่อยู่นะ แมลงเยอะมากแมลงวันหรือว่าพวกแมลงหวี่พวกนั้นนะครับตอมเนี่ยแบบ แล้วผมก็ไม่ได้กางมุ้งด้วยนะ ก็ ดูพฤติกรรมนะครับกินเก่งนะครับวัวกินเก่งนะ เจ้าเคิล เจ้าเคิลนี่ หวงสาวเลยเข้าใกล้ไม่ได้ นะครับไมเคิล032นะครับ ลูกชายพอเตนอส618นะ สูงประมาณเกือบ160นะครับ160เนี่ย โรคแอนแทรกซ์นะครับโรคที่ป้องกันได้นะ เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับ นี่แม่นี้ แม่ขวัญข้าวนี่นมดีมากนี่ลูกชายเขา เจ้าทาโร่ มานี่จับหน่อยสิโอ้ยไม่ให้จับเลย คู่กันเลยนะครับ ก็จะเป็น พ่อพันธุ์นะสองตัวนี้ นะครับ แล้วก็ปล่อยเมื่อกี้ให้ตะจุดไปกินข้าวนะมันต้องอยู่เขาไงครับถ้าเกิดไม่มีใครอยู่นะ ลวดหนามเส้นเดียวนี่ ไม่พอประทังเขาอะครับ เรียบร้อยกระโดด ให้เด็กๆลุยก่อนแล้วแม่ก็กระโดดตามเพราะว่าไม่ได้ปล่อยไฟนะครับไม่ได้ปล่อยไฟ ราคาก็ ต่ำ เนาะ ต่ำกว่าเยอะต่ำเยอะมากเลยนะครับราคาต่ำมาก ก็สงสารแต่เกษตรกรนะครับ ที่ว่า <coughs> ซื้อมาราคาแพงๆนะ สุดท้ายก็ ค่าอาหารนะครับอาหารข้นอาหารเม็ดอะไรพวกนี้ค่าฟางบ้างแหละครับ แพงนะครับแพง ผมซื้อก้อนละ30 บาทครับฟางเนี่ยนะครับแถวภาคกลางเนี่ย ถามว่าแพงไหมแพงนะครับแพง มัน แต่ไปเปรียบเทียบกับราคาวัวครับแต่ถ้าเมื่อก่อนอ่ะไม่แพงหรอกฮะถ้าวัวประมาณเนี้ยครับเนี่ยอย่างเงี้ยแม่เมื่อก่อนเนี่ยอย่างเงี้ย30,000นะ30,000ขึ้นนะครับ แต่ตอนเนี้ยหมื่นกว่าครับ เผลอๆแม่ลูกด้วยหมื่นกว่าเนี่ย เป็นอะไรที่ ละเหี่ยใจมากนะครับ ก็ ต้องอยู่ได้นะครับ เกษตรกรนะครับต้องอยู่ได้นะครับ ก็ลดค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารไปนะครับเนี่ยครับผมก็ให้กินหญ้านี่แหละแทะเล็มหญ้าอะไรก็ ตกเย็นก็ตามด้วยฟางนะครับ save ได้ก็ save ไปนะครับ แต่ขายตอนนี้ก็ ไม่คุ้มทุนหรอกเอาจริงๆนะครับไม่คุ้มทุนนะครับ แต่ผมก็โชคดีหน่อยว่าตอนที่ผมซื้อมาเนี่ย ผมก็ซื้อแม่อย่างแม่เนี้ยผมซื้อมาเนี่ยตอนนั้นนะ แม่ละ30,000ตอนนั้นทองด้วยนะ ทองอย่างเงี้ยแม่เนี้ย3ตัวเนี้ยนะครับ3ตัวเนี้ยผมซื้อมา100,000นะครับ แม่ขาวนะ1 2 3ตอนนั้นนะท้องทั้ง3ตัวเลยนะครับ ผมซื้อมา3ตัวเนี่ย100,000เมื่อตั้งแต่ปี64นะ64หรือ63นี่แหละครับ แล้วมันก็มาคลอดที่นี่ มาคลอดที่นี่นะ ตอนนั้นหญ้าเต็มเลยนะครับเนี่ยสวนมะม่วงเนี่ย สวนมะม่วงนี่หญ้าเต็มเลยนะ โอ้โหตอนนั้นมีแค่4ตัวนะครับ แล้วก็ทยอยซื้อมานะครับ แล้วก็เอามาเล่น นี่ลองเล่นตัว วัวแม่วัว ไทกี้ไทกระโดนเนี่ย ไทกี้ไทกระโดนส่งลูกดีมากนะครับเนี่ย นี่ครับ เนี่ย ใส่บีฟมาสเตอร์นะทอมฮอคนะครับของโชควาสนาฟาร์มส่งลูก ปีนี้ก็ถือว่าโชคดีมากเลยได้ลูกสาว3ตัวเลยนะทอมฮอค โอเคมากเลยนะครับ ส่วนแม่ลิซ่าได้นี่พระเอกนี่เจ้ายูโร ตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวนะเริ่มปรับตัวได้แต่ก็พอสายๆหน่อยก็จะกระเซาแล้วนะครับ อยู่แต่ในร่มอย่างเดียวเลยนะครับ ครับ ก็ได้อยู่นะครับ6 โมงก็ ให้เข้าคอกนะครับ ผมก็จะมีขุนอยู่แม่ลูกอ่อนเนี่ยครับเนี่ยชุดนี้แม่ชุดนี้แล้วก็แม่นู้นแม่ตัวแดงๆเนี่ยเห็นไหมตัวแดงนะครับตัวนั้นนะครับ อันนี้แม่เหลาแม่กอนะเชื่องมากเลยเนี่ยนะครับ เมื่อกี้มี อะไรนะ ฝักก้ามปูนะครับหรือจามจุรีนะครับตอนนี้มันติดลูกแล้วนะครับติดฝักแล้วก็เอามาให้กินนะครับแม่ให้แม่สาว อันนี้ลูกสาวเขานะเนี่ยแก้วตาเนี่ย แม่เนี่ยนะครับส่งลูกนะครับเห็นไหม โอเคไหม แม่บ้านๆนะแต่ส่งลูก KF68 นะครับ ผ่านรอบไปแล้วนะ เลย20 วันไปแล้วนะครับแม่แก้วตา ใส่อาปาเช่ไปนะครับ <coughs> อันนี้นี่อันนี้ก็มาจากวังน้ำเขียววังน้ำเขียววังน้ำเขียว ชุดเนี้ยที่ผมซื้อมาตอนนั้น 50,000 เลยนะครับ ถามว่าแพงไหม แพงอ่ะแพงมากตอนนั้นที่ซื้อมานะ เขาก็บอกว่าใส่ Beefmaster มาให้แต่ ดูแล้วไม่ใช่นะครับเรามาใส่เองนะครับได้ ผมใส่ไป2รอบแล้วนะครับใส่ Beefmaster ไป2รอบแล้วนะครับ ชุดแรกได้ลูกชายทั้งคู่นะครับพอใส่ชุดที่2มาเนี่ย ปรากฏว่าได้ลูกสาว ทั้ง3ตัวเลยนะครับ ถือว่าโชคดีมากนะครับ นั่นแหละครับ แต่ตัวผู้ก็ใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์นะครับตัวผู้ไม่ใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์ก็มีนะครับ แล้วก็มีคนมาซื้อไปขุนนะครับไปขุน นะครับถ้าเราเฝ้าเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะแต่ถ้าลองไม่เฝ้านะไปแล้วครับมุด กระโดดข้ามเนี่ยลวดหนามเส้นเดียวไม่อยู่ครับแต่จุดบอกไม่อยู่ แต่ถ้ามีคนเฝ้ามองเนี้ย เนียนตีเนียนเขาบอกตีเนียน <laughs> ตีเนียนเรียบร้อย น่าเลี้ยง แต่ถ้าเราไม่อยู่นะเห็นไหมเริ่มละเริ่มละ เริ่มละ ถ้าเราไม่อยู่ก็เริ่มแล้วเห็นไหม เอาให้ได้เอาให้ได้เห็นไหมครับน่านเรียบร้อยแม่สวย เจ้าแม่เลยเนี่ยเจ้าแม่เลยเนี่ยกินมะม่วงนะครับ ไปไปไป เนี่ยครับกินมะม่วงชอบมากเลยต้องเก็บก่อนนะ เดี๋ยวจะปล่อยเข้าแล้วนะครับ เย็นนี้จะให้ตากับยายเก็บมะม่วงแล้วก็ วันสองวันก็ต้องปล่อยแล้วนะครับ ไม่มีแช่เล็มจริงๆมันก็มีแต่ว่ามัน เนี่ยครับก็เลยต้อง ปล่อยเขานะครับ เป็นของอะไรที่เขาชอบมากนะมะม่วงเนี่ย ไม่ลงนะครับแม่เนี่ยนะครับลูก คลอดเมื่อวันที่21นะ21 เมษายนนะครับ เนี่ยครับ ลองดูเดือน2เดือนว่า นี่ไหม นะครับ อันนี้มีสุกนะ ตัวเนี้ยขาถกขาถอนแล้วผมก็ต้องการผ่าตัดไปนะ จาก หมอทางอีสานนะ มาทำให้นะครับ เรียบร้อย ถือว่าโอเคมากนะครับเนี่ยตอนนี้ท้องแล้วนะครับท้องอาบาเช่ นะครับ สองแม่ติดกันเลยท้องอาบาเช่ทั้งคู่เลยนะครับนะสีขาวสองตัวเนี่ยท้องอาบาเช่นะครับ ใส่อาบาเช่ไป เดี๋ยว ผมซื้อ แองกัสมานะครับแองกัสเลือดร้อยมานะครับแองกัสเลือดร้อยมา12 โดสนะเอามาใส่ลูกวัวนะครับ ที่คอกนะครับใส่แม่วัวที่คอก เนี่ยครับเดี๋ยวก็ถ้าเกิดว่าเจ้าขึ้นไม่ติดนะ ก็จะใส่ แองกัสไปนะครับ ปีหน้าก็จะเปลี่ยนไปทางแองกัสนะครับ ปีหน้าก็จะใส่ทางแองกัสไปนะครับถ้าหมด น้ำเชื้อของอาบาเช่ก็จะใส่แองกัสไปนะครับ เนี่ยครับ กินมะม่วงลูกใหญ่อันตรายนะครับเนี่ยเดี๋ยว แต่ว่ามันก็จะมีแหละ พอแล้วไม่ต้องกิน มันลูกใหญ่นะอันตรายครับก็ ไม่เสี่ยงนะไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง ผมก็เลยเอาออกดีกว่านะครับเดี๋ยวก็ถ้าจะปล่อยเนี่ยครับต้องเคลียร์นะครับต้องเคลียร์ลูกมะม่วงเลย มันลูกใหญ่นะครับ อุบิเหตุขึ้นมานี่ คนละเรื่องกันเลยอุบิเหตุขึ้นมาเนี่ย นะครับ กันไว้ดีกว่าแก้นะครับกันไว้ดีกว่าแก้ ตัวนั้นน่ะแม่เขานะ <laughs> ครับ ตอนนี้ข่มแม่แล้วตัวใหญ่แม่สวย อันนี้ต้นยางนานะผมปลูกไว้ตอนนี้น่าจะอยู่รอดปลอดภัยแล้วนะครับ อยู่รอดปลอดภัยแล้วครับ แต่ดูพฤติกรรมเขาแล้วนี่นะเนี่ยขิงเลยแม่เนี้ยขิงเลยนะ ขิงเลย ข่มเลยนะข่มเขาทุกตัวเลยนะครับ อันนี้เจ้าขวัญเงินนะครับอันนี้ส่งลูกดีมากนะครับส่งลูกดีมากตัวเนี้ย นะครับเป็น แม่เขาเชื้อกลมนะครับ แล้วก็ใส่ พ่อกลมมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยครับแม่เนี้ยใส่พ่อกลมมาอีกรอบหนึ่ง วันนั้นผมใส่รู้สึกจะใส่เจ้าเซส พริกแดงหรืออะไรสักอย่างนะ ใช่แต่ได้ตัวผู้นะครับก็มีคนเอาไป เรียบร้อยแล้วนะครับ เด็กๆ กระเสาแล้วเนี่ย ลูกอาปาเช่เนี่ย ครับสำหรับเช้านี้เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวไปงานนะครับ งานรับนาคลูกชายเพื่อนนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ป้องกันนะครับ เรื่องโรคแอนแทรกซ์นะครับ ลองศึกษาข้อมูลนะครับ ป้องกันยังไงนะครับสำหรับชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขและก็ดูแลวัวของท่านให้ดีนะครับ เซียงเหมี่ยงเกษตรอินทรีย์ สวัสดีครับ